นี่เหมยเหมยลืมไปแล้วเหรอว่าบ้านหลังเนี้ยพี่ก็เป็นคนซื้อให้นะ
ถ้าพี่ซื้อก็ต้องเป็นชื่อพี่ นี่มันชื่อฉัน อย่ามาโมเม แล้วพี่ก็กลับไปได้แล้วก่อนที่ฉันจะเรียกรปภมาไล่พี่ออกไปเนี่ย อ๋อ และอีกอย่าง อย่ามาหาฉันอีกนะ
เวลาที่พ่อมีปัญหา หนูอาจจะช่วยพ่อไม่ได้ แต่หนูก็อยากจะเป็นกำลังใจให้พ่อนะคะ
จำได้ไหม ตอนที่บ้านจะโดนยึดน่ะ พี่ก็เป็นคนจ่ายเงินให้แล้วก็ซื้อบ้านให้ไง แล้วที่พี่ขอยืมแค่เนี้ยทำไมทำให้พี่ไม่ได้
หนูขอแค่อย่างเดียว ขอให้หนูได้อยู่กับพ่อกับแม่ แค่นี้หนูก็มีความสุขแล้วค่ะ
บ้านสวยเนาะ
เนาะหลังใหญ่มากเลย นี่ถ้ารู้ว่ารวยขนาดนี้ฉันมาเกาะนานแล้วนะพี่
อืม
เฮ้ย
ก็ อ่าจริงแหละ
อ้าว นึกว่าใครอ่ะน้องพี่นี่เอง
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่
สวัสดี นี่แตงกวาลูกพี่เออแตงกวาสวัสดีคุณอาสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
เออ
โห
โอ้ยลูกน่ารักนะพี่
นี่พี่มีลูกโตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย นี่ถ้าเจอกันข้างนอกเนี่ยฉันจำไม่ได้เลยนะเนี่ยลูกหน้าตาน่ารักเหมือนพี่เลยนะ
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่จะจำกันได้ยังไงตั้งแต่เราสองคนไล่พี่ออกจากบ้านนะก็ไม่มีใครติดต่อพี่มาเลย
แหม
แล้วเราสองคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่มีลูกแล้วใช่ไหม ว่าแต่วันนี้มาเนี่ยมีธุระอะไรเหรอ
โอ้ยพี่ธุระอะไรไม่มีอะไรหรอกพวกผมก็แค่คิดถึงพี่เฉยๆอะก็เลยมาเยี่ยม
อืม
แหมได้ข่าวว่าเป็นนักธุรกิจใหม่ไฟแรงไม่ใช่เหรอพี่โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่เราจะเก่งขนาดนี้
อืม
แต่ผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าพี่ต้องเก่งอ่ะ
ใช่ใช่พี่กดนี่เก่งมากจริงๆเลยนะคะ แล้วธุรกิจตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะพี่ท่าทางจะยุ่งน่าดู นี่พวกเรามาเนี่ยพวกเป็นห่วงพี่นะพี่ เผื่อมีอะไรให้พวกเราช่วยเหลือบ้าง
อืม
ใช่พี่ยุ่งเปล่าถ้ายุ่งมีอะไรให้พวกผมดูแลได้นะ
อืม
ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ก็ไม่กล้ารบกวนเราสองคน
โอ้
โอ้ยพี่รบกวนอะไรกันไม่รบกวนหรอก
ย รบกวนอะไร เรา เราเป็นพี่น้องกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันสิพี่เนาะพวกเราเต็มใจ
ใช่ อืม เนาะ
อืม
มีอะไรช่วยบอกเลยช่วงเนี้ยผมว่างช่วยพี่ได้ตลอดเลย
อ้าว
เดี๋ยวทานน้ำกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องตกใจ นี่ก็ภรรยาพี่เอง จำพงกับเหมยได้ไหม
อ๋อ น้องสาวกับน้องชายของพี่ใช่ไหมคะจำได้
อืม
สวัสดีนะคะ ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทรายพาลูกไปทำการบ้านก่อนละกันนะ พี่จะได้คุยธุระกับน้องสาวน้องชายพี่ ไป
นี่พี่กด
หืม
พี่ยังคบกับผู้หญิงคนนี้อยู่ปะ พี่จำไม่ได้เหรอว่าพี่โดนไล่ออกจากบ้านเพราะใครอ่ะก็เพราะมันเนี่ย ทุกคนในบ้านมองว่ามันไม่สมควรกับพี่เว้ย แล้วไหนจะพ่อแม่ไม่ยอมยกมรดกให้พี่เพราะกลัวมันจะสูบเลือดสูบเนื้อพี่ไปอีกอ่ะ
จริงพี่ยิ่งตอนนี้นะพี่เป็นนักธุรกิจใหญ่มีหน้ามีตาทางสังคมมันยิ่งไม่คู่ควรกับพี่เลยแม้แต่นิดเดียว
ใช่เลยพี่
นี่ คู่ควรหรือไม่คู่ควรน่ะมันวัดกันยังไงพี่ไม่เข้าใจ ทรายเนี่ยเขาเป็นคนดี เราลำบากมาด้วยกัน และอย่างน้อยเนี่ยเขาไม่เคยทิ้งพี่ไม่ว่าพี่จะรวยหรือจน ธุรกิจที่ทำมาเนี่ยเขาช่วยตลอด ไม่ใช่พี่ทำคนเดียวเขาก็มีส่วนเหมือนกันเอางี้พี่ว่า ถ้าวันนี้ไม่มีธุระอะไรอะนะเราสองคนกลับไปก่อนเถอะพี่มีงานต้องทำต่อ
เออเดี๋ยวสิพี่คือที่พวกเรามาวันนี้ก็ พี่พงษ์บอกพี่กบไปสิ
เอ้าทำไมแกไม่บอกเรา
พี่บอกสิ
แกนั่นแหละ
พี่นั่นแหละ
เฮ้ย มีอะไรก็รีบพูดมา
คือ ตอนนี้พวกเราสองคนลำบากกับพี่อยากจะมาขอความช่วยเหลือจากพี่หน่อย บ้านพวกเราไม่ได้ผ่อนมาหลายเดือนแล้วพี่ธนาคารจะมายึดแล้วแล้วตอนนี้พวกเราก็ไม่มีเงิน พี่พอที่จะช่วยเหลือพวกเราหน่อยได้ไหมพี่
นะครับพี่ ยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันนะพี่ พี่จำได้ไหมว่าก่อนที่แม่จะเสียแม่บอกว่ายังไงอ่ะ แม่ก็บอกให้พี่ดูแลน้องให้ดีๆ แล้วตอนเนี้ยเราสองคนก็ไม่มีที่พึ่งแล้วพี่ ก็มีแต่พี่นี่แหละที่พอจะ ช่วยพวกเราได้อ่ะ แต่ว่า ถ้าพี่ จะไม่ช่วยจะใจดำ จะไม่ช่วยเรา สองคนก็คงต้องปล่อยให้บ้านถูกยึดอ่ะ แล้วเราสองคนก็
เราจะไปนอนไหนอะพี่
ไม่มีที่ซุกหัวนอน ก็คงต้องไปนอนข้างถนนแหละพี่ แต่ไม่เป็นไรครับ เราไปนอนข้างถนนกันก็ได้เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไหนอะ ช่วยอะพี่ช่วยได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเราสองคนจะเคยไล่พี่ออกจากบ้านอย่างกับหมูกับหมา ถามว่าพี่โกรธไหมพี่ก็โกรธนะเว้ย แต่ว่ายังไงเราสามคนก็เป็นพี่น้องกัน
ขอบคุณมากนะครับพี่
ขอบคุณนะพี่
ฮัลโหล อะไรนะ สินค้ามีปัญหาเหรอ ลูกค้าขอคืนหมดเลย คือ มันจะเป็นไปได้ยังไง คือ โอเคคือยังไงเราก็ต้องรับผิดชอบแหละ ได้เดี๋ยวจะรีบจัดการให้ ครับ ฮัลโหลครับ เออ สินค้าเสียหายเหรอครับ ไม่ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะจัดการให้ผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดเลยใจเย็นก่อนนะครับ ครับผมครับขอบคุณครับ เฮ้ย ฮัลโหลว่าไง ลูกค้าขอคืนสินค้าทั้งหมด เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ บอกเข้าไปว่า รับผิดชอบทั้งหมดนั่นแหละ โอเค เอ้า ทำไมติดต่อไม่ได้อะ เฮ้ย
พี่โกด เป็นไรหรือเปล่าพี่ทำไมหน้าตาดูเครียดๆจังเลย
คือ สินค้าที่สั่งมาตอนนี้ เสียหายทั้งหมดเลยลูกค้าเขาโทรมาโวยวายกับพี่ เขาบอกจะขอคืนสินค้าแล้วพี่ติดต่อกลับไปทางนู้นเนี่ยยังติดต่อไม่ได้เลยทราย
ใจเย็นๆนะพี่ ใช่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆช่วยกันหาทางออกก็ได้นะ นะพี่นะ
คือยังไง เราก็ต้องรับผิดชอบอะทราย
แล้วเราจะรับผิดชอบยังไงไหวล่ะพี่
คือ ถึงยังไงเราก็ต้องรับผิดชอบกับลูกค้าแหละ เราต้องมีความซื่อสัตย์ ถึงแม้ว่าพี่จะหมดตัวเนี่ย พี่ก็ยอม
พี่กด ไม่เป็นไรนะพี่ ไม่ว่าปัญหามันจะใหญ่โตหรือว่าเกิดเรื่องอะไรมากแค่ไหนอ่ะฉันกับลูกก็จะอยู่เคียงข้างพี่นะ
ขอบใจมากนะทราย
จ้ะ
ว่าไงพี่กด
คือ
มีเรื่องอะไรปะ
ตอนนี้ พี่กำลังเดือดร้อนเลยมีเรื่องให้ช่วยหน่อยวะ
เรื่องอะไรพี่
ตอนนี้ที่โรงงานเนี่ย มีปัญหาต้องใช้เงินแล้วตัวพี่เองอ่ะ พี่ก็มีเงินไม่พอ คือพี่อยากให้พงษ์เนี่ย เอาบ้านไปจำนองให้หน่อยแล้วเดี๋ยวพี่เคลียร์ปัญหาให้แล้วพี่จะคืนกลับมาเหมือนเดิมเลยนะ
เอาบ้านไปจำนอง
อืม
พี่บ้าปะเนี่ยผมไม่เอาด้วยหรอก แล้วถ้าผมเอาบ้านไปจำนองอะ แล้วถ้าผมไม่มีเงินใช้พี่มีปัญญาใช้ผม ผมจะเอาบ้านที่ไหนอยู่อะ บ้าเปล่าไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย พี่ไม่ทำให้น้องเดือดร้อนหรอกพี่สัญญา
โหพี่สัญญาใครๆเขาก็พูดได้ปะวะ ผมไม่มีปัญญาช่วยพี่จริงๆเรื่องเนี้ย ผมว่าปัญหาพี่อะไปให้คนอื่นเขาแก้เหอะหรือไม่พี่ก็ต้องแก้เองว่าปัญหาพี่อะ
พงษ์ จำได้ไหม ตอนที่บ้านจะโดนยึดอ่ะพี่ก็เป็นคนจ่ายเงินให้แล้วก็ซื้อบ้านให้ไง แล้วที่พี่ขอยืมแค่นี้ทำไมทำให้พี่ไม่ได้
ผมว่าพี่เลิกพูดเพ้อเจ้อ ซื้อบ้านอะไรพี่ไม่ได้ช่วยผมสักหน่อย ผมไม่ช่วยอ่ะผมช่วยไม่ได้จริงๆว่ะ แล้วพี่ก็อย่า ให้ผมมาหาอีกนะ
พงษ์
มาหาฉันมีอะไรนะพี่
คือตอนนี้พี่กำลังลำบากเลยช่วยพี่หน่อย
โอ้ จะให้ฉันช่วยอะไรได้ตัวฉันเองฉันยังแย่อยู่เลยจะเอาอะไรไปช่วยใครได้
คืองี้เหมย พี่กำลังจะขายบ้านพี่อยากให้เอาเมียกับลูกพี่มาอยู่กับเหมยก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เคลียร์ปัญหาจะมารับลูกกลับไป
โอ้ยไม่ได้หรอกฉันไม่ชอบอยู่กับคนแปลกหน้า
แล้วมันจะแปลกตรงไหนแล้วนั่นเมียพี่กับหลานเหมยนะ
ไม่ได้ก็คือไม่ได้พี่อย่ามายุ่งกับฉันเลย
นี่เหมยลืมไปแล้วเหรอว่าบ้านหลังเนี้ยพี่ก็เป็นคนซื้อให้นะ
ถ้าพี่ซื้อก็ต้องเป็นชื่อพี่นี่มันชื่อฉันอย่ามาโมเมแล้วพี่ก็กลับไปได้แล้วก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ.มาไล่พี่ออกไปเนี่ย อ๋อและอีกอย่าง อย่ามาหาฉันอีกนะ
พ่อจ๋า พ่อเป็นอะไรจ๊ะ ร้องไห้ทำไม
เขาไม่ได้ร้องพอดี ฝุ่นมันเข้าตานะลูก
แตงกวาแม่ว่าหนูขึ้นไปอาบน้ำกินข้าวกินปลาดีไหมอย่าเพิ่งกวนพ่อเขาตอนนี้เลยลูกนะพ่อเขาเหนื่อยอยู่
ไม่ค่ะ หนูจะอยู่กับพ่อ หนูรู้ว่าพ่อกำลังเครียด หนูไปที่โรงเรียนก็ได้ยินพ่อกับแม่ของเพื่อนเขาพูดกันว่า โรงงานของพ่อโดนสั่งปิด เพราะพ่อเป็นหนี้เยอะ จริงหรือเปล่าคะพ่อ
แตงกวาอย่าไปถามพ่อแบบนั้นสิลูกมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะ
หนูรู้ว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ มันคือเรื่องของพ่อ ซึ่งหนูก็เป็นลูก เวลาที่พ่อมีปัญหา หนูอาจจะช่วยพ่อไม่ได้ แต่หนูก็อยากจะเป็นกำลังใจให้พ่อนะคะ
แตงกวา พ่อถามหน่อยนะ แล้วพ่อต้องทำให้ลูกลำบาก ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีรถขับ ไม่ได้ไปโรงเรียน ใหญ่ๆเหมือนที่หนูเคยไป หนูจะอายเพื่อนเขาไหมลูก
ไม่อายค่ะ ทำไมหนูต้องอายด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อพูดมา มันคือของนอกกาย วันนี้ไม่มี วันหน้าก็อาจจะมี หนูขอแค่อย่างเดียว ขอให้หนูได้อยู่กับพ่อกับแม่ แค่นี้หนูก็มีความสุขแล้วค่ะ
พี่โกด ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครช่วยเราก็ไม่เป็นไรนะพี่นะ ยังไงพี่ก็ยังมีฉัน แล้วก็ยังมีแตงกวาลูกของเรา เดี๋ยวเราสามคนเนี่ย จะเป็นกำลังใจให้กันนะพี่นะ ตอนนี้ฉันก็พอจะมีเงินอยู่บ้าง เงินเก็บของฉันเอง แล้วก็เงินที่ฉันเก็บไว้ให้ลูกด้วย เดี๋ยวเราเอาเงินก้อนเนี้ย เอาไปแก้ปัญหาตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นก่อน แล้วเราก็ไปเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ก็ได้พี่นะ พี่จำได้ไหม ว่าแต่ก่อนน่ะ เราก็เคยลำบากกันมานะพี่ แล้วตอนเนี้ยเราจะกลับไปลำบากอีกมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ เพราะว่าเรามี สามคนพ่อแม่ลูกไง นะ ตอนนี้มรสุมมันอาจจะเยอะหน่อยอะ แต่ฉันเชื่อว่า พี่จะพาครอบครัว ลูกของเราแล้วก็ตัวฉันผ่านมรสุมครั้งนี้ไปให้ได้แน่ๆพี่ ฉันเชื่อในตัวพี่นะ
จริงด้วยค่ะพ่อ เราจะผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะ หนูรักพ่อกับแม่ที่สุดเลย
ไม่เป็นไรนะพี่นะ